สวัสดีครับมาพบกับเบิร์ดมิซูอยุธยากันอีกแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้เบิร์ดจะพาไปดูการปรับระดับ ไฟหน้านะครับของรุ่นไททันนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทุกรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าการปรับระดับ
จะทำยังไงกันบ้างไปดูกันเลยนะครับป้าย
ไฟหน้าของรถไททันนะครับ ก็มีการปรับระดับด้วยกัน 4 ระดับนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าการปรับระดับแบบไหนนะครับ ที่เหมาะ กับการขับรถแล้วก็ไม่ทำให้รถที่สวนไปสวนมานะครับ เกิดความรำคาญเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไป
ก็ไฟของไททันก็จะมีปรับระดับด้วยกันนะครับ ทั้งหมด 4 ระดับนะครับนี่นะครับ4ระดับก็ หากเป็นระดับที่สูงก็สำหรับเหมาะกับคนที่ขับรถปกตินะหากรถมีการบรรทุกแบบปานกลางก็เป็น 2 ก็ได้ 3 ก็ได้หรือถ้ามันหนักแบบพอกลางๆก็เป็น 2 หรือ 3 แต่ถ้าหนักมากๆก็เป็น 4 นะครับ เพื่อที่จะไฟจะได้ไม่ต้องไปแยง ตารถที่สวนมานะครับผม
กันบ้างครับสำหรับการปรับระดับ ของรถไฟ หน้านะครับแบ่งด้วยกันเป็น4ระดับนะครับหากรถเรามี บรรทุกหนักๆก็ปรับได้ตามเทคนิคที่เบิร์ดบอกเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ